This most pleasant evening. Has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-25 คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านอิปสวิชทาวน์นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2568 เวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีมครับเคยเจอกันทั้งหมด 4 หนครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้ 3 เสมอ 1 ครับ โดยนัดล่าสุดที่เจอกันเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับบุกไปเอาชนะได้ถึงถิ่น2-0ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
Opposition defences are going to have to be wary of
นะครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
in space
เจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อนแล้วครับ
He's gone. Looking for a goal or two. It's
แล้ว
Away a free kick.
กักโปตรงนี้ได้ฟาวล์
Jones.
เกอร์ติสโจน จะแหวก
It's wrestling off the ball.
ไม่ผ่านซิโบริก
And the defence can get it clear.
หยอดขึ้นหน้า มา เวอร์จิลฟันไดครับ เคลียร์ได้
Big strength, too strong for his opponent.
ฟันได วนออกมาตรงกลางโกนาเต้
Konate.
สวอตไร
Mohamed Salah.
โมซาร่าออกขวามาเทนอเล็กซานเดอร์โนแล้วจะแทงต่อให้ดาวินตรงนี้โดนบล็อกนิดหนึ่งครับ
Well, that's where he wants it. Pass needed to be better than that, and
เทนอเล็ก ซานเดอร์โนฝากมาตรงกลาง
he knows it.
สวอตไร
Van Dijk.
เวอร์จิลฟันไดเล่นมาที่เกอร์ติสโจน
Jones. Out to Darwin.
แทงต่อมาครับหนุด
Nunez.
เยตรงนี้โอ้โหแล้วไปโดนทำฟาวล์ในระยะอันตรายแบบนี้ได้ลุ้นฟรีคิกเลยครับจังหวะนี้ครับ
Free kick. Now the referee is keeping his cards in his pocket.
นี่ครับ ดาวินกำลังจะไปครับโดนขวางตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าให้ได้ฟาวล์ โมเมดซาร่าปั่นเองตรงนี้ไม่ผ่านบล็อก ออกขวามาโอเชียตัดได้ บอลมาที่บูเกส ออกซ้ายมา เดวิส
Clark.
คลาร์กหยอดมาโกนาเต้อ่านขาดแล้วครับ
Drives it forward. He's put a stop to that.
แองกาเฟนแบก เฮนาโนวนขึ้นกลับมาเวอร์จิลฟันได
Jones.
เวอร์จิลฟันไดหยอดขึ้นหน้ามาโกดี้กัก
Hoists it forward. Gakpo
โป
to get on the end of this.
จอห์นสัน ตัดมาตรงนี้เอาแล้วไปเคลียร์ไม่ดีแต่ยังมาเข้าทางครับของทางด้านอิปสวิชทาวน์
Tries to get it forward quickly.
ฟันไดให้มาโกนาเต้ แอนดูโรสันย้อนขึ้นกลับมาเวอร์จิลฟันได
Van Dijk. First quarter of an hour gone.
โกนาเต้
Liverpool
เล่นกันด้านและกับเฟน แบ็ก
enjoying the lion's share of possession, but
เทนเร็กเซเนอร์ โน
not yet to show for it.
หยอดขึ้นหน้าตรงนี้โอ้โหโดนจับล้ำหน้าครับดาวินนูเยส วอตันหยอดป่าตรงนี้ โกนาเต้มงเคลียร์ ได้
Szoboszlai gets it back.
โดมินิกโซบาราย
And it's Salah.
เล่นมาที่โมเมดซาร่า นูนเยสวนคืนกลับมา
Now it's Mohamed Salah.
โมซาร่า จ่ายหักเข้าในครับเกิร์ติโจนกักโปพลิกแล้วยิงตรงนี้บอลชันแลบนิดๆครับเข้ามือผู้รักษาประตู จอห์นสัน
Johnson.
ย้อนคืนกลับมาโอเชีย มอซ
Morsi goes looking.
ี่ หยอดไปตรงนี้โกนาเต้ยังมงเคลียร์ได้
Stitch defending, but that'll do.
โกดี้กักโป
Gakpo.
หักแล้วฝากมาตรงกลางครับโมซาร่าแหวกแล้วเจอช่องปั่นตรงนี้1-0เลยครับ
Mohamed Salah.
เอาจนได้ครับทางด้านโมเมดซาร่าครับ กลับมายิงประตูได้แล้วครับ โอ้ในนาทีที่22เลยครับ
The amount of bend he got on. You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable. That was thumped.
บอลแทงจากกลางสนามครับโกดี้กักโป ฝากมาที่โมซาร่าเลี้ยงกระชากล็อกผ่าไปหนึ่งด่านแล้วปั่นตรงนี้โอ้โหสวยจริงๆ ต้องชมทางด้านกักโปด้วยครับดึงมา2แล้วจ่ายมาตรงกลางตรงนี้แล้วโมซาร่าโล่งเลยครับ เอี้ยวตัวหนีผู้เล่นแนวรับนิดนึงก่อนที่จะปั่นด้วยซ้ายครับ
Liverpool take the lead, 1-0.
Surprise, surprise. He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
And it's played forward.
ซิดโมดิก หยอดขึ้นหน้ามาเวอร์จิลฟันได
Defending of the desperate variety.
ให้มา กาเฟนแบก มันมาเข้าทางกักโปฝากมาดาวินแล้วแทงมาช่องนี้สวยเลยครับโมซาร่าฝ่าเข้า
It's Darwin. It's Mohamed Salah.
ใน
Oh, well defended.
บอลมันสั้นเกินไปไม่ถึงดาวินครับ
A reprieve, albeit perhaps momentary.
เทนาโนฝากมาที่โมซาร่าวนคืนกลับมา
Gravenberch.
เทนเร็กเซเนอร์โนฝากมาตัวกลางเกิร์ติโจน เทนเร็กเซ เนอร์โน
Ball's loose, who's getting there?
<laughs> แล้ว
Dashing forward at pace.
ดีแลบจะสวนแล้วครับซิสโมดิก ออกซ้ายมา ซิสโมดิก
Szoboszlai
โดนหลุม2ตรงนี้ไม่ได้เหมือนกัน
leaping. And he's going to be pulled back for that one.
แล้วสุดท้ายผู้ตัดสินเป่าย้อนให้ได้
No surprise, that's a booking.
ฟาวครับแล้วแจกใบเหลืองครับทางด้าน โดมินิกโซบัสรายครับ นี่ครับโอ้โหโดนแท็กอินตรงนี้2คนเลยครับ มอซี่ แล้วโอ้โหโดนซ้ำตรงนี้เดี๋ยวผู้ตัดสินว่ายังไงครับเพิ่งโดนใบเหลืองครับ
Ipswich have a free kick.
ทางด้านโซบอสรายครับโอ้โหเหลือง 2ครับแล้ว
Referee straight to his pocket. Yes, a second yellow, and he's off.
ให้แดงครับ งานเข้าแล้วก็ลิเวอร์พูล
Players protesting furiously, but there's little no sympathy from the ref.
โดมินิกโซบอสรายครับโดน เหลืองที่ 2ครับ
Liverpool
นี่ครับก่อนหน้านี้เพิ่งไปทำฟาวล์แล้วเพิ่งโดนใบเหลืองมาครับแล้วจังหวะนี้โอ้โห
are down to 10 men.
ไม่โดนบอลเลยครับ แล้วลิเวอร์พูลเหลือ10คนแบบนี้นี่ เสียเปรียบแน่นอนเลยครับ
He's having a go.
แล้วโอ้โหคาร์
Stunning goal!
ปั่นฟรีคิกลูกนี้ครับเข้าสามเหลี่ยม ครับ
About as smooth as it gets.
ตามตีเสมอได้สำเร็จครับ
They have grabbed themselves an equaliser.
โอ้โหงานเข้า2ต่อเลยครับลิเวอร์พูล
And he's produced a beauty.
นอกจากโดนใบแดงแล้วโดน ยิงตีเสมอด้วยครับ
Ipswich the equaliser, and we're all square.
Well, there's resilience for you, Peter.
เกอร์ติสโจน เล่นกันทาง ด้านกักโป
As a side, they never lost focus despite the setback.
บอลอยู่ที่ เกอร์ติสโจนครับ
And this is the further merited.
ไหลมาโมซาร่า
Now they can go one better, possibly.
ย้อนกลับ ขึ้นมา เกอร์ติสโจนออกขวามาตรงนี้
Already sorted that out.
เดวิด ยังสกัดออกมาได้ครับ เทนอริสเนอร์โนทุ่มให้โมซาร่า เทนเปิดมาแล้วกักโปได้ควิกตรงนี้โอ้โหเอาแล้วครับลิเวอร์พูลกลับคืนสู่เกมครับกลับมาแซงนำอีกครั้งจากโคดี้กักโปครับในนาทีที่35ครับ10คนครับ
Played into the middle.
ขึ้นนำอีกครั้งครับทางด้านลิเวอร์พูลครับ
A wonderful.
แล้วดาวินต้อง
Tries to avoid that, but his head to it.
ขึ้นมาแบกเลยครับจังหวะนี้ครับ
It's a great goal.
บอลเปิดจากเทนอเล็กซานเดอร์โนครับแล้วสอดมาโฉบตรงนี้สวยจริงๆครับ เล่นกันอยู่2คนครับโมซาลาแล้วเทนอเล็กซานเดอร์โนจบด้วยโคดี้กักโปครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับลิเวอร์พูล
Liverpool It's being played forward. Forward it goes.
เกอร์ติสโจน
Jones.
ให้มาตรงกลาง เกอร์ติสโจนออกขวามาเทนอเล็กซานเดอร์โน
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
โมซาร่า ย้อนมาที่เทนนูนเยสแล้วไหลต่อมากักโปได้ tap in จ่อๆ3-1ครับ แต่ว่าผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าไปแล้วโอ้โหล้ำไปนิดเดียวครับ ประตูที่3ยังไม่มาครับลิเวอร์พูล แม้จะเหลือแค่10คนครับแต่ว่าขึงเกมบุกใส่อิปสวิชทาวน์เฉยเลยครับ
Walton sends that a long way.
Gravenberch.
เทนอเล็กซานเดอร์โน ให้มาตรงกลางโมซาร่า
Now it's Darwin.
ดาวินฝากมากักโปซัดอีกทีโอ้โหรอบนี้
Certainly tested the keeper.
ยัง เซฟเอาไว้ได้ครับ
The keeper really dug out his defence then.
ทางด้านผู้รักษา ประตู
A magnificent effort.
นี่ครับบอลของดาวินครับดีดต่อมาถวายพานให้ครับซัดเกือบจะแสกหน้าเหมือนกันแหละครับ แอนดูสันให้มาเวอร์จิลฟานไดจะหยอดเข้าในไม่ผ่านบล็อก ยังเป็นบอลทุ่มครับลิเวอร์พูล เทนาโน เทนอเล็กซานเดอร์โนทุ่มไกลมาให้เวอร์จิลฟานไดพักแล้วฝาก โอ้โหแล้วหนีได้อยู่ครับฝากมาที่เกอร์ติสโจน เกอร์ติสโจนลงกดตรงนี้ไม่ผ่านบล็อก แล้วจะสวนแล้วครับสุดท้ายบอลออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลต่อ เห็นให้สั้นมาและอันกาเฟนแบก
He's making good use of his strength there.
ฝากมา ตรงนี้
Just refuses to be outmuscled.
แล้วจะสวนไม่ดี ยังได้ครับซีบดิกออกขวามา
They could break here.
เบิร์น ข้างหน้ามีวิ่งขอบอลแล้วครับ แต่เบิร์นไม่ให้ย้อนคืนมาจอห์นสัน
Towards the front line.
หยอดเข้าในโกนาเต้ยังเคลียร์ได้
Just whacks it away.
เกอร์ติโจน ออกซ้ายมาแอนดรูสัน
Robertson. Robertson plays it forward.
โกดีกักโป <laughs> แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นลิเวอร์พูลครับขึ้นนำอิปสวิชทาวน์ไปก่อน2-1 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลย ครับ
From what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded us
นะครับ ผู้ตัดสินเป่า เคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลา หลังจะเป็นทางด้าน
that the next one will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see
ทีม เยือนครับอิป
how the teams come out for the next period.
สวิชทาวน์จะ บุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Well, we've had plenty to go at in that first half, Peter.
แอนดูโรสัน
There's a fragile lead that could quite easily change hands
แล้วตรงกลางแน่นไปหมดเลยครับต้องกลับมาเซตกันใหม่เวอร์จิลฟานได
You're at the right match.
หยอดไปข้างหน้ากักโป
Liverpool
เล่นต่อมา
by one in a
แล้ว ดาวินไม่ทัน บอลมาเข้าทางเบิร์น
much. Could easily go either way.
โอ้แล้ว กองสนามกลางสนามเสียเปรียบครับทางด้าน ลิเวอร์พูลครับต้องพยายามจ่ายตัดแนวรับแบบนี้แหละครับ
Settling back into this second half. Has he found his man?
โกนาเต้มงเสยมาฟานไดเก็บได้
Robertson.
แอนดูโรสัน โรเบอร์สัน ฝากมาเกิร์ติสโจน แทงให้นุนเยสพลิกแล้วแทงมาโมซาร่าได้บรรจงปั่นตรงนี้โอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับ3-1ครับ อูน่าจะทำให้ลิเวอร์พูลเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับลูกนี้ครับโมซาร่าครับ อูเหมาคนเดียว2ประตูแล้วได้ลุ้นแฮตทริกแล้วครับ
Lovely goal.
Poised to set himself up
บอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับ เกอร์ติสโจนแทงมาตรงกลางง่ายๆก่อนที่ดาวินจะป้ายต่อให้โมซาร่าตรงนี้ได้ไปล่อเป้าแบบนี้ครับ ต้องชมดาวินด้วยครับ แทงมาตรงนี้แล้วโมซาร่าหลุดแล้วซัดตรงนี้ไม่พลาดเลยครับ3-1ครับลิเวอร์พูลที่มีผู้เล่นน้อยกว่า ครับ
Two up,
หนีห่างไปเป็น 3-1
position of real strength.
They've seen the light and the opposition have been left in the dark.
แอนดูโรซัน
Mohamed Salah is being picked on here.
ฝาก มาเกอร์ติโจน
Yeah, now that he's scored, this defence is on high alert whenever he goes anywhere near the ball.
ดาวินนูนเยส ไหลมา เคียซ่า อุ้ยขออภัยครับเป็นโมซาร่าครับอุ่นนึกไปถึงเคียซ่านู่นเลยครับ ยังไม่ได้ลงมาครับขออภัยท่านผู้ชม ด้วยครับ
The better of his opposite number. And the counter is on.
ครากวนขึ้นกันมา
Davis.
ดาวิดให้มาตรงกลาง ซิดโมดิก โอ้แล้วโล่งเลยครับตรงกลางแล้วลองซัดไกลไม่ผ่านฟันได้ ยังได้อยู่มอซี่เอาเคอร์ติสโจนตัดบอลได้สวยออกซ้ายมา
A good steal, well played.
กักโปมีดาวินวิ่งทำทางดาวินนูนเยสย้อนขึ้นกันมาเกอร์ติสโจน ย้อนมาที่ไลแอนกาเฟนแบก
Gravenberch.
เกอร์ติสโจน
Jones.
ให้มาแอนดูรูซัน เกอร์ติสโจน ให้มาตรงกลางไลแอนกาเฟนแบก กักโปจะแหวก ตรงนี้ไม่ผ่าน
Oh, that is asking for trouble.
แล้ว กาเฟนแบกแทงเองตรงนี้4-1ครับโอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับ โอ้ลิเวอร์พูลครับ ไหลไปเป็น4ประตูครับจากไลแอนกาเฟนแบก
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that in the training ground because it took them seconds to get the ball to that defender. They really come up forward and this team is all very well played.
นี่ครับ บอลจาก โกดี้กักโปครับหนีจังหวะแรกแล้วเคลียร์ไม่ดีครับบอลมาเข้าทางกาเฟนแบกดีดด้วยขวาตรงนี้ครับ เคลียร์กันไม่ดีเองครับผู้เล่นอิปสวิชทาวน์ครับ แข็งแกร่งจริงครับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ครับแม้ว่าจะเหลือเพียง10คนครับแต่ว่า ก็ยังเอาอยู่นะครับ
So, time for changes on both sides, actually. Gakpo taking his leave here, having got himself on the score sheet.
I think he's put in a good shift and their fans appreciate that. I think he could feel pretty happy with the contribution he's made.
ลูเกสหยอดขึ้นหน้ามา โกนาเต้
Liverpool grab a 3-goal lead.
วจิลฟันได
It's just too easy.
ให้มาที่กติโจน
Van Dijk.
ฟันได ฝากมาครับโกนาเต้
Gravenberch.
โก นาเต้หยอดมาตรงนี้แล้วผู้ตัดสิน
Played in with accuracy. Referee has his flag raised for
ยกธงล้ำหน้าแล้วครับเป็นทางด้านดาวินนูนเยสครับอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับ
The changes then in quick succession.
แล้ว ถอดออกเลยครับ ให้ทางด้านหลุยส์ดีอาร์ลงมาทำหน้าที่แทนบ้างครับดาวิน บูเกสฝากขึ้นหน้ามา ซิโบดิกโกเดเต้ตัดได้ให้มาโมซา
Yeah, that's top defending in preventing him turning, which can open up many possibilities.
ร่า เชื่อมาหลุยส์ดีอาร์ตแล้วเคียซ่า ทำทางมาเคียซ่าฝากมาโมซาร่าแล้วยก
Now it's Chiesa.
มาให้หลุยส์ดีอาร์ตตรงนี้โดนจับกับดับล้ำหน้าอีกแล้วนะครับ
Mohamed Salah.
วาตัน โยนขึ้นหน้ามา
Ball needed to be better there.
ดูซันฝากมาฮาวิเอเรียด
It's a wasted chance.
เคียซ่า
Diaz.
ให้มาหลุยส์ดีอาร์ตย้อนขึ้นกลับมา ฮาวิเอเรียด ไหลออก ซ้ายมาแอนดูโรซัน
Elliott plays it out to the wing.
เคียซ่า <laughs> แล้วเจอลุมสองแบบนี้ ก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ยังได้เป็นลูกฟาวล์เลยครับ
Certainly caught him there. It's a free kick.
เดี๋ยวโมซาร่าจะได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกครับลุ้นทำแฮตทริกครับโมซาร่าปั่นตรงนี้ก็ยังไม่พัน กำแพง
It's broken loose.
ฮาวิเอเรียด ออกซ้ายมาแอนดูโรซัน
Plays it towards the left.
โยดเข้าใน <laughs> มันเลยไปหมดแล้วครับ สุดท้ายเป็นบอล ทุ่มของอิปสวิชทาวน์
Well, when the options aren't well present in the box, it's the crosser's interest to hold on to the support.
ดาวิดครับให้มาที่
Clark
คลาร์ก ย้อนกลับมาตั้งที่บูเกส
goes direct to the front line.
แอนดูโรซัน เบิร์นตัดแล้วแทงมาช่องนี้สวยซิบดิก
Whistle's gone, that's foul.
<laughs> โดน แย่งมาจังหวะนี้ก็ ผู้ตัดสินให้ได้ฟาวล์ครับ หยอดเข้าในฟันได้ยังเคลียร์ได้บอลมาเข้าทางดีอาร์ต เคียซ่ามีโมซาร่าวิ่งทำทางแล้วครับเคียซ่ายังไม่ให้วนคืนกลับมาแอนดูโรซัน
Chiesa.
ฝากมาที่วาตูเรนโด
Endo
เอนโดหยอด
to get it forward quickly.
ขึ้นหน้ามาครับโมซาร่า มงชงกลับมาเคียซ่า
And here's Mohamed Salah.
เชื่อมมาโมซาร่าแต่ออกซ้ายแอนดูโรซัน
Robertson.
แอนดูโรซัน <laughs> แล้วหนีได้ครับมีอีกด่านหนึ่ง แต่
He's got options in the box if he gets his head up.
ยังหนี เอาตัวรอดได้ครับแอนดูโรซันโอ้โหแล้วสุดท้าย วนออกมาได้ด้วยครับ
Loose.
แล้วไปเล่นยากหลายจังหวะเกินไปครับแอน ดูโรซัน
That's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that
Example, too much elaboration and not enough penetration.
ดาวิสออกซ้ายมา
No damage likely.
คราก
Davis.
ย้อนกลับมาที่ดาวิดอีกครั้ง ดาวิด แข่งให้
5 minutes left.
ซีดโมดิก ซีดโมดิกวนคืนกลับมา
Morsi.
มอซี่ เล่นช้านะครับทางด้านลิเวอร์พูล
Timely intervention.
ฮาเวียเดียดไหลออกซ้ายมา
Elliott drives it forward.
<laughs> ไม่แม่น แต่ยังได้อยู่ครับเอเดียด
Alexander-Arnold.
ลิเวอร์พูลก็ดึงเกมช้าแล้วครับ โคนาเต้
Official showing that there will be 3 minutes of added time.
ฝากมา ฮาเวียเดียด โคนาเต้ไหลออกขวามา
Konate
วัตรุเอนโด
hoists it forward. Chiesa.
เกียซ่า หยอดออกขวามาเลยตรงนี้โอ้โหแล้วแม่นกับเทนมี
Delicate ball.
เวลาบรรจง
Through, and he's had a quick look inside.
เปิดตรงนี้สุดท้ายไปติดบล็อกครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุม
Ipswich are making a change now.
อาจจะเป็นโอกาส ครั้งสุดท้ายแล้วครับลิเวอร์พูล
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to be taken off.
แอนดรูสัน เปิด
His energy levels began to
มาตรงนี้ฟันไดขึ้นไม่ถึง
sag, and he was never going to last until the final whistle.
แล้วยังได้อยู่ครับแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับที่มีผู้เล่น 10 คน
Just swept their opponents and secured
ทำได้ครับเปิด บ้านเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้4-1 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์
Liverpool may not have finished at 11, but they have shown terrific spirit and they claim the win.
กดติดตามให้ผมด้วย ครับ แล้วก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆ มานำเสนอในช่วงท้ายคลิปยังไง
Well, that's what spirit and togetherness is all about, Peter.
ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนด้วยครับ
I thought they showed terrific.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ